เพื่อนๆเคยเป็นไหมบ้านเราอยู่บ้านนอกเนาะเวลามีผัวฝรั่งอย่างเงี้ยไทยบ้านเขาก็สิมักว่ามันบอกว่าให้หาผัวฝรั่งเฒ่า
รวย
ๆรวยๆตอนพาจอร์จกลับไปที่เมืองไทยจอร์จเพิ่งอายุ21เนาะโดนชาวบ้านนินทาลูกยายพินมีผัวฝรั่งผัวฝรั่งขี้นกถ้าลูกอยากได้ผัวฝรั่งนะเจ้าคือบ่ให้ลูกเจ้าหาผัวฝรั่งเฒ่าๆรวยๆเขาก็บอกว่า หาผัวไม่ได้หาพ่อจะมาทำไมแก่ๆเราเอาคนแบบอายุรุ่นราวคราวเดียวกันเลยอย่างเงี้ยคนที่มีสามีแก่ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะเพื่อนๆมันก็แล้วแต่สเปคเลยเนาะบางคนก็ชอบผู้ชายที่แบบมีอายุหน่อยแต่เราอะตอนนั้นอะ23
แต่ฉันชอบผู้ชายที่อายุเยอะกว่านะแบบ10 ปีอะไรอย่างเงี้ย
ก็10 ปีพอควรไหมแต่เขาก็แบบว่า
แต่เรา20ไงเขา10 ปีก็30 มันก็ไม่ได้แก่
เออก็ 30ก็ไม่ได้ดูแก่ไง
ไม่ได้เอา60อย่างนี้นะ
เออแต่เขาบอกว่าได้ยินไหมแบบเห็นยี่บ่นางนั่นอยู่บ้านนั่นบ้านนี่เขาได้ผัวฝรั่งเขามาเฮ็ดเฮือนให้แม่หลังบักใหญ่หนึ่งผัวฝรั่งเฒ่าเดี๋ยวสักพักเขาก็สิตายสมบัติก็เป็นของเฮาเราไม่ได้คิดอย่างนั้นนะเพื่อนๆเราหาคู่ชีวิตเนาะเราก็ต้องหาคนที่เรารัก คนที่แบบไปด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ยแบบเงินมันก็สำคัญอยู่แหละแต่แบบว่ามันเชื่อมันกับขั้นแขวเด้แต่แบบว่า เนาะก็พาจอดไปนั่นแหละก็โดนชาวบ้านเขานินทาแหละแต่ผัวฝรั่งเด็กหน่อยฝรั่งขี้นกฝรั่งบ่มีเงิน
ก็ยังให้แม่มานั่งขายของอยู่บลาบลาบลา
อือฮะแต่ยิ่งมาอยู่อเมริกานะแม่เขาก็จะขอเงินใช่ไหมแล้วตอนนั้นยูมีลูกอยู่อะไรอย่างเงี้ยยูก็ไม่ได้ส่งให้แม่เยอะนะ100 200อย่างเงี้ยคนที่ส่งให้เยอะนะมาตานางโสดเนาะ นางทำงานเป็นบาร์เทนเดอร์นางได้เงินเยอะอะนางส่งเงินเดือนให้แม่เดือนเดือนหนึ่งก็700เหรียญเนาะ
อือหือ
700 เหรียญ 800 เหรียญแต่ you อะ
700 ถึง 1,000 วันนั้นยังไม่พอ
ตอนนั้นยังไม่พอ
จนแบบว่าจนแบบแม่โทรมาบ่อยขึ้นอ่ะ จนแบบว่าพอแล้วแม่แม่เลิกโทรมาหาหนูเรื่องเงินได้แล้วแบบทำงานจะตายอยู่แล้วเนี่ย
ให้เยอะไม่ได้ไง you มีลูกแล้ว you ไม่ได้ทำงานหน้าที่มันก็เลยตกเป็นของมาตาใช่ไหมเรามีครอบครัวเนาะเราจะขอเงินสามีไปให้แม่อย่างเงี้ยมันก็เกรงใจเขาเพราะว่าเขาดูแลค่าใช้จ่ายในครอบครัว
แอรอนมันยังเค
เขาดูแลลูก
ยถามเลยว่าทำไมยูถึงส่งเงินให้แม่ยูเยอะจัง
เราก็แก้ปัญหาอย่างที่บอกแก้ปัญหาเลยเอาพ่อกับแม่มาอยู่อเมริกามาหาเงินเองเลยหลังจากที่แบบ นางได้มาดูว่าเราหาเงินอ่ะเงินมันหายากลำบากอ่ะ นางไม่เคยขอเงินเลยนะทุกวันนี้เราทำไม
แล้วขอเงินแม่
ขอเงินแม่ <laughs> แล้วเขาก็แบบว่าทำไมไม่ส่งเงินกลับไปที่บ้านสร้างบ้านหลังละเอียดหลังใหญ่ใช่ไหมเราก็แบบบ้านเราอยู่อเมริกาน่ะครอบครัวเราอยู่นี่เราจะสร้างบ้านหลังใหญ่ๆ ไปทำไมเราก็แค่แบบซ่อมแซมให้มันพออยู่ได้เนาะนานๆทีเรากลับไทยอะไรอย่างเงี้ยมัน ก็มีญาติเราไปอยู่อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็นั่นแหละอย่างที่บอกบ้านที่เมืองไทยเรามีสวนยางนะเพื่อนๆ ประมาณ10 ไร่ได้เราก็ให้ญาติไปอยู่แล้วก็ให้ญาติกรีดยางแล้วก็ให้ญาติเอาเงินไปตรงนั้นอ่ะเราก็ไม่ได้เอาตรงนั้นเพราะแม่กับพ่อใจดี
Okay.
<laughs>
รถก็ให้เขาอยู่
รถก็ให้เขาใช้ ตอนนี้เหลือแต่จะแบบว่า เหลือแต่จะโอนที่ดินให้เขาอะตอนเนี้ย เหมือนก็เราก็สบความประมาทไม่ได้นะว่าได้ผัวฝรั่งขี้นกก็ไม่ได้ขี้นกนะ ตอนนี้ขี้ก้อนใหญ่มาก ก็พอดูแลครอบครัวได้ แต่เราก็ทำงานอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าใครส่งข้อความมาขอเงินด่านะ
ใครส่งข้อความมาขอเงินบล็อก
ด่า
ด่า ใช่แต่พ่อก็มีส่งไปให้ปู่ให้ย่าบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็ไม่มีอะไรต้องรับผิดชอบนะเพราะว่าพ่อกับแม่ก็อยู่ที่นี่แล้วเขาก็แบบ เราก็ดูแลเรื่องสุขภาพ
แต่ แปลกนะไม่มีใครมาส่งข้อความมาขอยืมเงินพี่เลยนะ
ก็เธอด่าเขาไปไง
ถ้าเกิดว่าส่งมาพี่ด่าแต่ว่าไม่เคยมีจริงๆ
แต่แบบมีอยู่มีขอเงินมา inbox มายืมเงินเราก็ไม่คุยนะเราก็บล็อก เราก็หาเงินมายากลำบากเหมือนกันเนาะเพราะว่า
ค่ะ
เราไม่หาเงินให้คนอื่นยืมนะ แต่ถ้าแบบ แม่ก็จะส่งไปให้ญาติเขาอยู่เนาะถ้าญาติเขาป่วยอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยช่วยกันไปแต่แบบช่วยกันแต่พอแบบ ช่วยแต่พอดีอะไรอย่างเงี้ย แต่ you บอกไว้เลยว่าได้ผัวฝรั่งแล้วคิดว่าสิได้เฮือนหลังใหญ่หลังโตเอาไว้อวดเขามันบ่แม่นมาหาเงินยากยากผัวเขาก็บ่ค่อยเข้าใจนะถ้าเกิดว่าเขาส่งเงินไปให้พ่อให้แม่แบบเนี้ยเป็นหยังคือส่งเดือนละหลายแบบเนี้ย แล้วที่นี่บ่ส่งให้ก็หาว่าอากตัญญู บ่ฮู้คุณพ่อแม่แบบนี้นะส่งให้ก็ส่งให้ได้อยู่แต่ ตอนนั้นเธอส่งเท่าไหร่วะ700ฉันอีก200เป็นเกือบ30,000อะ30,000 บาทอยู่บ้านนอกมันก็เยอะอยู่เด้ มีผัวฝรั่งบ่แม่นว่าสิรวยส่งเงินให้ทั้งบ้านใช้ก็ส่งก็ต้องเกรงใจผัวเนาะเพราะว่าเฮาบ่ได้อยู่ตัวคนเดียว เขาหาเงินให้ใช้ยังคนก็แอบส่งให้พ่อให้แม่แบบนี้น่ะ พอธรรมเนียมฝรั่งเขาบ่ค่อยเข้าใจปานใดเด้ แต่มันมีเคสหนึ่ง <laughs> เคสหนึ่งอีกแล้ว อันนี้เป็นเพื่อนของสามี you นะเพื่อนๆเขาเป็นฝรั่งเขามีแฟนเป็นฟิลิปปินส์เขาก็เห็นว่าจอร์ดมีเมียเป็นผู้หญิงเอเชียเหมือนกันเขาก็เลยมาถามจอร์ดว่าเดือนนึงอ่ะ you อ่ะเมียของจอร์ดก็คือ you เนี่ยส่งเงินให้ทางบ้านใช้เดือนละเท่าไหร่ จอร์ดก็บอกว่าไม่เคยเกิน200-300ก็แล้วแต่อย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าจริงเหรอแล้วเมียเขาอ่ะ ไม่ได้ทำงานใช่ไหมแต่ส่งเงินให้ทางบ้านฟิลิปปินส์เขาอ่ะ ส่งเลี้ยงทั้ง whole family เลยนอกจากจะเลี้ยงเมียแล้ว เลี้ยงพ่อแม่เมีย เลี้ยงญาติพี่น้องเมียอีก แล้วเขาก็บอกว่า you lucky มากเลยนะ ที่เมีย you แบบไม่ได้ส่งเงินให้เขาใช้เยอะขนาดนั้น จอร์ดก็เลยถามว่าส่งให้ใช้เดือนละเท่าไหร่ ส่งให้ใช้เดือนละประมาณ1,000ถึง2,000ก็แล้วแต่ แต่เขาส่งทุกเดือนเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่โอเค เขาไม่โอเค เพราะว่าเขามีลูกสี่คนอ่ะ ลูกสาวเขาสี่คนที่ต้องเลี้ยงใช่ไหม อย่างเงี้ย แล้วพอทีเนี้ยเขาไม่ไหวอ่ะ เขาไม่ไหวแล้วอ่ะ เขาก็เลยแบบ2 ปีที่แล้วมั้งเขาบอกว่าเขาหย่ากับเมียเขาแล้ว เพราะว่าเขาไม่ไหว มันเป็นปัญหานะเพื่อนๆปัญหาที่ขนาดกับทำให้ครอบครัวแตกแยกกันได้ แต่ยังว่าแหละ you อาจจะโชคดีกว่าบ้านทางอื่นที่แบบพ่อแม่มาอยู่ด้วยแล้วเขาก็ทำงาน แต่ไม่ใช่ว่าเราไม่take care ดูแลเขานะ เรื่องสุขภาพเรื่องโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ มันก็เป็นครอบครัวเนาะ
พ่อก็โทรมา
แต่แปลกตรงที่พ่อแม่มาวีซ่าท่องเที่ยวใช่ปะแล้วเราเขาเห็นว่าเราทำงานหนักอะ หลังจากเขากลับเมืองไทยก่อนที่เขาจะมาอยู่นะเขาก็แบบไม่เคยขอเงินเราอีกเลย แต่เราก็ให้อะให้ตามสมควรอะไรอย่างเงี้ย ทุกวันนี้ก็ขอเงินแม่ใช้อยู่ เมื่อกี้ you ถามแอรอนนะ แต่ไม่ได้กดกล้องว่าแอรอน you ส่งตังค์ให้พ่อแม่ you ใช้ไหมแอรอนแกก็บอกว่าเออไม่ได้ส่งให้ เพราะว่าแม่พ่อเขาแบบมีงานทำมีเงินเก็บมีเงินเกษียณอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้ส่งให้อะไรเงี้ยที่อเมริกาเวลาทำงานแล้วอ่ะรัฐบาลเขาก็จะแบบหักภาษีส่วนหนึ่งไปเก็บไว้ในโซเชียลถ้าเกิดว่า you retire ขึ้นมาเขาก็จะมีเงินโซเชียลตรงนั้นมาเลี้ยงดูเรา มันก็แล้วแต่นะว่าคนนึงได้เยอะได้เยอะได้น้อยไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับว่าเราเสีย tax เยอะไหมตอนที่เราทำงานอะตอนที่เรายังหนุ่มๆอะเราทำงานเราเสีย tax เยอะไหมถ้าเราไม่ทำงานไม่เสีย tax เลยเราก็ไม่ได้นะเพื่อนๆไม่ได้หวังนะว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเราแก่ไปลูกเราจะเอาเงินมาให้เรามาเลี้ยงเราอะ เอาจริงให้มันเลี้ยงตัวเองให้ได้ก่อน ไม่ต้องมาขอตังค์เราอะ เนี่ยก็คือความสุขของเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาช่วยตัวเองได้ให้เขาแบบว่าหาเลี้ยงตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยนั่นคือเป้าหมายของเราสำหรับเราก็มีเงินเก็บอยู่เนาะเพราะว่าเราก็ทำงานเงินส่วนหนึ่งไปใน 401(k) ไปในบัญชีสะสม มีใน โซเชียลใช่ไหมที่จอทำงาน you ทำงานอย่างเงี้ยที่แบบว่าเวลาเราแก่เราไปแล้วเราไม่ต้องแบบไปเดือดร้อนลูกเราให้ต้องมาดูแลรักษาดูแล take care เราอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า เก็บเป็นระบบอยู่แล้ว แล้วอยู่เฉยๆไม่เป็นนะอาชีพเจ้าของร้านอะ มันร้อนเดี๋ยวก็เป็นลมหมอไม่ให้ทำงาน เธอตั้งใจอยากให้ลูกเธอคลอดเร็วๆใช่ไหม
Trash นะเนี่ย ถุง trash
อะไรอ่ะ
ถุงขยะ รกมาก
มันยากอยู่หรอกเอาไว้คลอดค่อยมาทำไหม เธอวันก่อนฉันอ่านคอมเมนต์ใน TikTok เขาบอกว่าใช่สิพี่สวยพี่ก็เลยมาอเมริกาได้
ขอบคุณนะคะ อันนี้ยอมรับอยู่ว่าสวย
<laughs> แล้วจะบอกว่าเพื่อนๆมันไม่จริง
เราเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในทาวน์แล้ว
ไม่สวยอย่างหนูอะไรวะไม่สวยอย่างหนูก็ต้องอยู่อย่างนี้ต่อไป
ไม่เกี่ยวไม่จริงไม่จริงเลย อันนี้ขอคัดค้าน อย่าดูถูกตัวเองนะคะ
แล้วเขาก็บอกว่าอะไรวะต้องมีเงิน เพราะว่าบ้านเรารวยอะไรอย่างเงี้ยบ้านเรารวยมีเงินในบัญชีถึงขอวีซ่าได้เขาพูดอย่างเงี้ย
โอ้โห no no บ้านจนมาก เป็นหนี้
จนขนาดไหนบอกให้เพื่อนๆรู้สิ
แม่เป็นหนี้นอกระบบ แม่ร้องห่มร้องไห้ หาเงินจ่ายหนี้นอกระบบ
บ้านก็ไปเข้าธนาคาร
ใช่บ้านก็จะไม่มีก็จะอยู่แล้ว
มันจนมากอ่ะพ่อปลูกถั่วดินแม่นบอกพ่อปลูกถั่วดินส่วนมากแม่จะไปตลาดขายของพ่อสีเลี้ยงเฮาอยู่เฮือนกับน้อง ไปปลูกถั่วดินแล้วก็ไปเด็ดหัวถั่วดินมาขายอ่ะเอาไปต้มขายอ่ะ
จนที่สุดในหมู่บ้านอ่ะ
จนที่สุดในหมู่บ้าน บ้านไม่มีไฟ สมัยก่อนเด็กๆอะจำได้คือแบบมันถูกแห้งอะ
เป็นบ้านหลังเดียวอยู่ในป่า
เราจะบอกว่าเราอะขี้เหร่มากขี้เหร่ขนาดไหนรู้ไหมขี้เหร่จนแบบว่า
พี่อาร์ตบอก
ขี้เหร่จนบอกว่าอาใช่ไหมอาบอกว่านางเอ้ยคือเกิดมาเป็นผู้หายแท้สิหาผัวนำเล่าได้อยู่บ่เป็นแต่สิตนแท้หลานอามันคือเกิดมาผู้ขี้หายแม่โกรธมากมาว่าลูกสาวเราขี้เหร่แต่มันก็ขี้เหร่จริงๆอะเธอคือแบบ
เธอเป็นคนขี้เหร่จริง
เออ จ้ะแม่ก็ต้องไปยืมเงินน่ะ สงสารลูกเนาะไปยืมเงินมาให้ทำจมูก สมัยนั้นทำจมูกมันก็เราก็เลือกหมอไม่แพงไงจมูก 8-9 พันไง ตอนนั้นก็ไม่มีเงินไง อย่างที่มาตาบอกอย่าดูถูกตัวเอง อย่าบอกว่าตัวเองไม่สวยลองทำศัลยกรรมดูก่อน บ้านพี่รวย บ้านพี่มีเงิน พี่มีเงินโชว์ใน statement เท่าไหร่ บอกว่าเงินใน statement you ไม่มีโชว์นะเพื่อนๆ ตอนที่มา work and travel เขาไม่ดู อันนั้นมันสมัย 10 ปีที่แล้วนะแต่ตอนนี้ you ก็ไม่รู้เนาะ ถามว่าค่าเครื่องบิน พี่มีตังค์จ่ายค่าเครื่องบินไง บอกว่าไปยืมเขามา ทุกอย่างยืมหมด ไม่ได้ยืมธรรมดานะ ยืมหนี้นอกระบบนะ งงเหมือนกันนะทุกวันเนี้ยแม่งผ่านวันนี้มาได้ยังไงวะ ที่เราเศร้า เพราะฉะนั้นเราถึงเห็นคุณค่าของเงินในเพื่อนๆ เราถึงทำงานหนักไง เพราะว่าจำเลยว่าตอนไม่มีเงินมันเป็นยังไง ตอนมหาลัยอ่ะเพื่อนไปกินอาหารญี่ปุ่นอ่ะ
ไม่มีเงิน
เราก็ไม่มีเงินกินไปกินอาหารญี่ปุ่นกับเพื่อนเขาเราก็บอกกับเพื่อนว่าเราไม่ชอบอาหารญี่ปุ่น ไม่ใช่หรอกกูไม่มีเงิน เธอถ้าลูกเธอไหลอย่างเงี้ยฉันจะด่าให้นะว่าหมอไม่ให้ทำเดี๋ยวค่อยมาเก็บบอกว่าค่อยมาเก็บค่อยมาเก็บอเล็กซ์ไมโอ <laughs> อเล็กกลับมาทำงานแล้วดีใจมาก เพราะว่าคอสตาบินชัย <laughs> คอสตาแบบว่าทำงานคนเดียว What how long we gone you gone one week right Yeah อาทิตย์หนึ่งคือแบบเกือบตายเลยอะคอสตานี่เกือบตายยูนี่ก็เกือบตายนะเพื่อนๆมันยุ่ง โอเคเพื่อนๆ มือนี่ไป ส่องเฟซบุ๊กของหมู่แถวบ้านเดียวกันเนาะที่อยู่มุกดาหารนั่นแหละ ไปส่องแล้วเห็นเขาแบบว่า เขาเอิ้นอีหยังอ่ะ ไปหาหน่อไม้ หาเห็ดแล้วก็ลูกชายเราไปยิงกระป๋อม มันเฮ็ดให้คิดฮอดความหลังเนาะแบบว่าพอเรามาอยู่จุดจุดหนึ่งแล้วอ่ะที่เราตะเกียกตะกายอ่ะจนเรามีทุกอย่างอ่ะมีบ้านมีรถชีวิตสุขสบายอะไรอย่างเงี้ย แบบไม่ต้องทำงานหนักอยากกินอะไรก็ได้กินอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เรา กลับอยากไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมอ่ะเพื่อนๆคือแบบ หาหอยงุ่มหอยหาปลาไต่เขียดไต่กระป๋อม เราคิดถึงชีวิตตอนที่เฮาแบบเป็นเด็กน้อยอ่ะ อยากกลับไปใช้ชีวิตจุดนั้นอ่ะ เหมือนตรงนี้มันอิ่มตัวแล้วอ่ะ คือแบบอยากไปหาเห็ดแล้วก็ไปแกงอ่ะ แล้วก็อยากไปหาหน่อไม้อ่ะ เห็นเขาไปหาแบบ เห็ดอย่างเงี้ย โอ๊ยเอามาแกงกิน ไปขุดจิโป่มอย่างเงี้ย เออ อยากไปบ้างอ่ะ
เพื่อนๆค่ะวันนี้เครื่อง Coffee Machine เรามาแล้ว หนักมาก จะบอกให้ ว่ามันหนักมาก 250 พาวนะเพื่อนๆ เครื่อง Coffee Machine ของเรา brand new เลยนะคะ เพิ่งลงสดๆ ร้อนๆ เดี๋ยวนะเพื่อน อันนี้มันก็จะเป็น auto นะคะเห็นไหมแต่เราต้อง เอาไปใส่ตรงข้างหน้าบาร์เนาะ เราตรวจสอบแล้วว่ามันโอเค มันไม่มี damage อะไร ตอนแรกนะคะเพื่อนๆเราจะซื้อแบบ brand new เอ้ยตอนแรกเราจะซื้อแบบว่า use นะคะเพื่อนๆเครื่องละประมาณ 6,000 เหรียญ use แต่ว่ามันเป็นของปี 2015 มันตอนนี้ปี 2000 เท่าไหร่ ตอนนี้ปี 2023 นะเพื่อนๆมันก็ 7-8 ปีแล้วอะเราก็เลยเราดูเครื่องใหม่ เราก็เลยตัดสินใจซื้อเครื่องใหม่เลยนะคะเพื่อนๆแล้วเราก็อัปเกรดมา 2 อย่าง เดี๋ยวในเครื่องมันก็จะมากับอันนี้ มันเป็นสามหัวนะคะเพื่อนๆมันก็จะมากับอันนี้นะ สามหัว แล้วก็เราก็จะต้องซื้อฟิลเตอร์แยกอีกต่างหากนะคะ นี่คือฟิลเตอร์ ฟิลเตอร์นี่ก็ 400 กว่าเหรียญนะคะเพื่อนๆเกือบ500 อันนี้ฟิลเตอร์น้ำนะคะ ก็ต้องติด ก็มีสามหัวนะเพื่อนๆเห็นไหมหัว หนึ่งสองสาม อันนี้ก็จะเป็นนม steaming สวยมาก มันจะเป็นสีดำนะเพื่อนๆมันจะมีประมาณสามสี สีขาว สีดำ สีแดงนะ แต่เราเลือกสีดำเนาะให้เข้ากับร้าน สีดำก็จะคลาสสิกหน่อย ยกไม่ได้หรอก แต่รอให้คนมายกดีกว่า Careful, be careful.
Like this or go in over here?
That looks so great.
ทำหมันต้อง
แล้วมันยังไม่ได้กินยาคุม
แล้วหนูก็ไม่กินยาคุมว่าหนูก็ไม่ทำหมันแล้วหนูก็ไม่อะไรเลยนะ
อย่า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 เดี๋ยวไม่มีคนทำงาน
ใช่ไหมพอแล้วพอแล้ว อ่ะพี่เฮียนมีอะไรอัปเดตจ๊ะ
วันนี้เขามาติดinstall เครื่อง coffee แล้วนะคะเพื่อนๆ เราได้เมื่อวานนี้ แต่ grinder เราไม่ได้ โทรไปทวงเขาเมื่อวานเขาแบบเขาก็ไม่รู้อะ
ว่าอยู่ไหน
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะให้คำตอบพรุ่งนี้
อืม
เพราะว่ามันน่าจะมากับ grinder grinder เราก็จ่ายไป1,700 1,800อะ
อืม
แล้วมีเครื่อง machine coffee machine แต่ไม่มี grinder จะทำ coffee ไง ไปตามหมดเหรอ
ตำเอาตำเอาลงดิ
ไม่เดี๋ยวเราไปซื้อที่วอลมาร์ทถูกๆอันละ100กว่าเหรียญก่อน
ไหนเอามาดูสิ เขาก็จะต่อน้ำอย่างงี้อุ้ยทำไมเครื่องมันเงาอย่างนี้ล่ะ เครื่องใหญ่อ่ะ แล้วเขาก็จะ install นะเพื่อนๆอยู่ตรงนี้กันก่อนนะ เขา install ก่อนนะ ไปซื้ออะไรมา แก้วเห็นไหม you ชิมไปแล้วแก้วหนึ่งแต่ you ใช้เครื่องที่บ้านกินเพราะว่ามันยัง set up ยังไม่ได้
โหทำไมฉันเช็ค Coffee Machine ที่เมืองไทย600,000 800,000
บาท
บาท อันเนี้ยก็ประมาณ800,000
เธอ
That looks good.
เกือบล้าน
Look.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Look.
เอาใหม่ เครื่องทำกาแฟนี่นะ เครื่องละ800,000
อือหือ
Look how good that looks.
800,000 บาทที่ไทย
That looks good.
ไอฉันไม่รู้ว่าเครื่องนี้ราคาเท่าไหร่แต่เมืองไทย แต่ที่เนี้ยมันสตาร์ทที่ประมาณ15,000ที่เราซื้อนะ แต่เราอัปเกรดทุกอย่าง อัปเกรดสองหัว อัปเกรดเยอะ ก็มันให้เรา custom ได้อะอันนี้มันก็จะเป็น auto steamer ก็คือ you ไม่จำเป็นจะต้องมานั่งเอาอุณหภูมิแบบมาดูอุณหภูมิอะ you สามารถเซตอุณหภูมิที่160หรือเซตอุณหภูมิที่ไรแล้วมันก็จะหยุดให้ auto แต่อันเนี้ยราคาเพิ่ม1,700เหรียญ
ฮะ แค่อีหัวเนี่ยนะ
ใช่ เนี่ย system พวกนี้เพิ่ม 1,700
พ่อรู้ไหมที่เมืองไทยเครื่องเนี้ย800,000
ประมาณ7-8แสน มันจะเริ่มต้นมันเป็นเครื่องละล้านก็มี
กินเบิงซ่องร่องกินเบิง
ยังมันยังไม่ set up ยังไม่ถูกไง มันต้อง set up น้ำ set up pressure ไอ้น้ำความดัน แล้วก็ set up เวลา
พี่บอย เครื่องกาแฟที่ไทยจริงเหรอเครื่องละ800,000
กันนะ
นั่นมันรถนะ
Yes.
มันคือบ้านหลังหนึ่งอะ
800,000
800,000กีบ
เออ
ไม่ใช่และ
800,000 บาทพ่อ
แสนบาทนี่แหละ
รถคันหนึ่งอะ
บ้ารถคันหนึ่งซื้อบ้านได้หลังหนึ่งอะหนูว่านะอะ
โอ้ยรถคันแพงนะ
เครื่องกาแฟเนี่ยนะเธอ
อ่าฮะ ของดี
ตาจะแข็งแล้วอะกินมาตั้งแต่เช้าแล้วนี่แก้วที่3แล้วอะเธอ อันนี้คืออะไร อันนี้ตั้งใจจะให้ทำเป็นอะไรเดี๋ยวดูดิ
ๆไม่รู้ ตั้งใจจะทำเป็นรูปหัวใจ
ตั้งใจจะทำเป็นรูปหัวใจมันไม่ใช่แล้ว <laughs> โอเคโอเค
อันนี้คือมาจากอันนี้
เธอมันขมมาก
โอ้ยเดี๋ยวจะใส่
ใส่น้ำตาลได้ไหม
คาราเมลให้
โอเค
เดี๋ยวหาคาราเมลก่อน
คาราเมลอยู่นี่
syrup sweet
เธอจะต้องมียูนิฟอร์มสำหรับคนทำกาแฟหรือเปล่า แบบว่า คือจังเหล่นขายของเลยเธอ
อืม
เหมือนตอนเด็กหน่อยอ่ะเหล่นขายของเฮียนหน่อยอ่ะ
ใช่ไหม
ได้ไหน
อันนี้คือพี่ของพี่บอยทำนะ
cinnamon ไม่มีค่ะ
มีที่โรยแล้วเหมือน
cinnamon อ่ะ cinnamon ไม่มี
ที่เหมือนคล้ายๆซื้อที่พริกไทยหรือโกโก้ powder ก็ได้
มีโกโก้นะโซเอ้ยพี่ อยู่ตรงนั้นอะ
Cocoa powder
ได้ไหมมีแบบ
มีโกโก้ powder โอ้ยก็กินเยอะๆแยะๆนี่แหละยังไม่อิ่มเลย
พี่บอยกินหมูกระทะ ยังมีออเดอร์อยู่เหรอ
ไม่
อะไร
เดี๋ยว
กินก่อนค่อยไปเคลียร์